สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจรถมือสองที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งครับเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาเสรีไทย หกสิบแปด มีนบุรีกรุงเทพครับ เดี๋ยววันนี้จะพาพี่ๆมารับชมครับ รถ SUV นะครับแล้วมี MPV อยู่ประมาณ สองสามคันนะใครหารถครอบครัวครับ มีเครื่องยนต์ตั้งแต่พันห้านะ จนถึงประมาณ สองพันสี่ร้อย เลยนะครับ มี CRV ครับนะมี Corolla Cross ครับ Cross นี่เป็นไฮบริดตัวท็อปด้วย มี HRV ครับที่เป็นแบบไฮบริดนะครับ รวมถึง Mobilio ครับผ่อนเริ่มต้นอยู่ หกพัน กว่าบาทนะราคาเริ่มต้น สามแสน กว่าบาทสำหรับ Mobilio นะครับเป็น เจ็ด ที่นั่งนะเป็น เจ็ด ที่นั่งครับเผื่อใครสนใจติดต่อกันเข้ามาได้นะครับตามเบอร์ติดต่อด้านล่างนะครับมีไฮบริดนะมี เจ็ด ที่นั่งนะครับเราก็จะมีเป็นพวก Corolla Cross นะ Cross นี่มีทั้งไฮบริดครับแล้วก็เบนซินเลยนะอันนี้เป็นสต็อกที่ หกสิบแปด นะครับเป็นสต็อกก่อนหน้านี้ แต่ถ้าเป็นสต็อกปัจจุบันเนี่ยจะมีอยู่ที่สุวินทวงศ์สี่สิบหกนะครับถ้ามาเลือกชมนะครับทักหาผมเข้ามาก่อนนะมันมีอีกสต็อกหนึ่งอะนะครับที่นั่นจะมี SUV จอดอยู่อีกประมาณสัก ยี่สิบ คันได้นะหา Corolla Cross ครับราคาเริ่มต้น ห้าแสน กว่าบาทมี หกแสน กว่าบาทมีไฮบริดมีเบนซินมีนะครับสีขาวสีดำสีบรอนซ์โอ้โหครบเลยแล้วล่าสุดมีสีแบบเทาฟ้าเข้ามาด้วยนะหรือถ้าคุณอยากได้เป็นแบบ พี พี วี นะเป็น SUV แบบ พี พี วี ขนาดใหญ่อะผมมีพวก Mu X Ultimate นะ Fortuner นะครับก็มีเยอะนะ Mu X นี่มีสีแดงสีขาวนะครับสีดำนะ Fortuner ก็มีครบทุกสีเลยใครสนใจทักกันเข้ามาได้ครับ ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ ครับ Line แอดครับ พี อี เค หนึ่งห้าสอง มาครับเดี๋ยวเริ่มต้นที่คันแรกคันนี้ผมว่ามันน่าใช้นะเป็นตัวท็อปครับมีกล้องสามร้อยหกสิบองศาและประหยัดน้ำมันได้ยี่สิบสี่กิโลเมตรต่อลิตรครับสำหรับ Corolla Cross ครับ หนึ่งจุดแปด นะครับ หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium Safety จี อาร์ Sport โอ้โหแค่ชื่อเขาก็สองบรรทัดแล้วนะครับชื่อยาวมากนะชื่อรุ่นจริงๆมันคือรุ่นท็อปสุดของของ Cross นะครับแต่เขาเอาไปแต่งเป็นแบบ จี อาร์ นะช่วงล่างจะเซตให้หนึบขึ้นนะครับหลังคาเป็น black top ครับรถสีขาวมุกกระจังหน้าเปลี่ยนล้อเปลี่ยนลายนะครับล้อเปลี่ยนลายกระจังหน้าเปลี่ยนสีขาวมุกครับป้ายแดงออกมาเกือบเกือบล้านสามอยู่นะตอนนี้ราคาแค่ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน เป็นปียี่สิบสองปลายปีจดยี่สิบสามนะครับคุ้มค่าครับแบตโอ้โห warranty เหลืออีกเท่าไหร่เจ็ดปีนะครับคุ้มเลยนะแล้วก็มีกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับเบาะภายในก็จะเป็นลาย จี อาร์ นะครับไม้ แปดหมื่นแปดหกเก้า นะคันนี้ฟรีดาวคุณผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย นะฟรีดาวผ่อน หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย ครับนะจอแบบนี้เลยนะมีจอมีกล้องสามร้อยหกสิบองศามี cruise control นะครับเบาะที่บอกไปลายเป็น จี อาร์ เนาะนี่เห็นไหม หัวหมอนเป็นลาย จี อาร์ นะครับแล้วก็จะมีแบบขีบตรงนี้ทำให้รถดูสปอร์ตขึ้นครับแล้วมันลงตัวนะกระจังหน้าดำนะครับลมแบบเงาๆเนาะนะเป็นดำ glossy ครับ rack หลังคาเนาะมีให้เป็นสีออกเทาเข้มและหลังคาเป็น black top ครับไฟลมดำแบบนี้อันนี้คือเป็นสเปครถเดิมๆโรงงานนะครับเป็นตัวแต่งของเขานะ จี อาร์ Sport ตัวท็อปครับแปดหกเก้าเองนะหายไปจากป้ายแดงประมาณ สี่แสนน่ะนะรถใช้งานแค่กี่ปีเองสองปีกว่าสามปีเองราคาหายไปนะครับ สี่แสน บาท สนใจทักมาได้ฟรีดาวน์เลยนะคุณไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยก็ได้นะครับผ่อนอยู่ประมาณเนี่ยหมื่นสี่กว่าๆทักกันเข้ามาได้ครับติดต่อหาเป็กผู้จัดการฝ่ายขายครับศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ประหยัดน้ำมันครับและดูดีดูหล่อแบบนี้มาจัดได้เลยนะครับมาดูคันต่อไปครับ Cross ครับแต่เป็นแบบเบนซินล้วนแล้วคันนี้รู้สึกราคาหกเก้าเก้าไหมเดี๋ยวผมขอเช็คก่อนอ่ะใช่หกเก้าเก้าไมล์ สามหมื่นเก้าพัน ปียี่สิบสองจุดยี่สิบสามนะครับเป็น หนึ่งจุดสอง เอ่อขออภัย หนึ่งจุดสอง คือคันนี้นะ ตาผมไม่มองคันนี้นะครับอันนี้เป็น หนึ่งจุดแปด Sport นะครับรู้สึกเป็น หนึ่งจุดแปด Sport Plus นะครับเป็นตัว Minor Change ออกมาเนาะนะครับเป็นตัว Sport Plus อะที่แบบ อ่ามันไม่ใช่ปี สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดอะนะครับพวกยี่สิบสองเนาะมันจะเปลี่ยนชื่อรุ่นนิดหน่อยนะครับเพิ่มอัปเกรดให้นิดหน่อยนะคันนี้หกเก้าเก้าเองไมล์ สามหมื่น นะครับใครยังไม่อยากไปไฮบริดมาเบนซินล้วนคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าใช้นะครับเบนซินล้วนครับเจ้าของเดิมเปลี่ยนล้อเนาะเป็นลายนี้ของเลนโซนะแต่ผมว่ามันก็เข้ากันเนาะนะครับลายสวยนะเข้ากับตัวรถสีดำนะครับหกเก้าเก้าครับฟรีดาวน์คุณผ่อน หนึ่งหมื่นสามพัน นิดๆนะได้รถสีดำนะตัวเบนซินล้วนครับมาจัดได้เลยนะฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หมื่นสามพัน นิดๆเองนะครับใช้เงินออกรถศูนย์บาทก็ได้นะครับเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านคุณทั่วไทยอีกต่างหากนะครับเอามาดูคันต่อไปคันนี้ครับ Honda ครับ HRV E H E V แบบนี้ผมมีสามคันนะ มีปียี่สิบสอง สองคันปียี่สิบสาม หนึ่งคัน สีขาวหมดเลยอ่ะนะเป็นสีขาวมุกคันนี้เป็นตัว อี แอล นะครับนะเป็นตัว อี แอล เป็นตัวรองท็อปนะครับอ่าตัว E ตัวเริ่มต้นมีหนึ่งคัน อี แอล มีสองคันและมี อาร์ เอส นะครับอีกหนึ่งคันทั้งหมดมันสี่คันแต่ อาร์ เอส มันไม่ใช่สีขาวไงมันเป็นสีเทาดำนะครับคันนี้สีขาวมุกครับนะครับเป็นไฮบริด หนึ่งจุดห้า นะครับ อี เอช อี วี อี แอล นะครับฟังก์ชันครบครับไมล์ สี่หมื่น โลนะราคาอยู่เท่าไหร่เจ็ดเก้าเก้าไหม เดี๋ยวขอเช็คก่อนราคาอยู่เจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้านะ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะไม่ใช่เจ็ดเก้าเก้าขออภัยนะฟรีดาวน์คุณผ่อน หนึ่งหมื่นสามพัน จบนะครับได้เครื่องพันห้าครับได้ไฮบริดนะประหยัดน้ำมันและเป็นค่าย Honda ล้อสวยเลยคุณ ล้อลายสวยเลยนะครับใครอยากได้รถประหยัดน้ำมันครับประมาณยี่สิบห้าโลลิตรนะเพราะเครื่องมันเป็น พันห้าร้อย ไงนะครับได้ยี่สิบห้าโลลิตรเนี่ยคุณดูโหใบปอดศูนย์นะครับห้อยอยู่ในรถสภาพกริปมากนะครับไมล์แค่ สี่หมื่นสองพัน เองนะฟังก์ชันครบๆครับ มี lane watch นะมี cruise control นะครับจอใหญ่ๆนะแล้วประหยัดน้ำมันนะครับประหยัดน้ำมันด้วยยี่สิบห้าโลลิตรนะครับเป็นทรงแบบคูเป้นะครับท้ายตัดแบบนี้แอร์หลังมีแล้วนะครับที่วางแขนมีเบาะหลังก็พับได้นะครับใครสนใจนะ HRV ครับโอ้ไฟนี่แบบทันยุคทันสมัยนะเป็นแบบขีดนะครับขีดเต็มนี่ผมแค่เปิดรถไฟหลังมันติดอะนะมันเป็นออโต้เนาะนะครับใครสนใจมาจัดได้นะสำหรับ Honda HRV ครับคันนี้ตัว อี แอล นะท้ายได้ไฟฟ้าแบบนี้เลย เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ผ่อน หนึ่งหมื่นสามพัน จบแบบคุณฟรีดาวได้นะครับสนใจทักเข้ามา ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ นะครับเบาะหลังพับได้และพับง่ายนะเนี่ยแท็บแบบนี้นะครับเราก็ดันไปได้เลยเห็นไหมดันไปได้เลยแบบนี้นะใครสนใจทักกันเข้ามาได้นะสำหรับ HRV นะครับ อี เอช อี วี นะครับน่าใช้เลยราคาแค่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะฟรีดาวนะครับผ่อน หนึ่งหมื่นสามพัน จบ มีอยู่นะสเปคนี้มีอยู่ สี่คัน สีขาวมีสีขาวมี สาม คัน สีเทาดำมี หนึ่ง คันนะ แค่เนี่ยเปิดรถไฟมันติดนะ เดี๋ยวมันดับเองนะครับ ใครสนใจทักมาได้นะ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ไลน์ครับ at pek หนึ่งห้าสอง มาดูเวลอสกันบ้าง เวลอสคันนี้ทะเบียน หกสี่แปดเจ็ด นะครับ ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน หนึ่งจุดห้า Smart ตัวรองท็อป ปี ยี่สิบสอง ไมล์หกหมื่นอ๋อห้าเก้าเก้า นะครับ ผ่อนอยู่ เก้าพัน กว่าบาทเองนะฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ เก้าพันเก้าร้อย นะครับ ได้ เจ็ด ที่นั่งครับ ได้เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าใช้ครับ และตัว Smart ฟังก์ชันมันครบแล้ว ได้ push start นะครับ มีกล้องถอยจอ touch screen นะ แล้วก็มาดูภายในครับกุญแจ keyless ซ้ายขวาเลย นี่ภายในสวยนะนะครับ มี cruise control ให้คุณแล้วด้วยนะครับ แอร์ปรับดิจิตอลออโต้นะ มี wireless charger ให้แล้วเนี่ยขนาดใหญ่ครับ นั่งได้จริงทุกที่นั่งนะครับ เป็น เจ็ด ที่นั่งขนาดใหญ่นะครับ เป็นรถอะเครื่องมันเล็กนะ เครื่องพันห้าครับ แต่ว่าตัวรถผมว่ามันมันโปร่งมันใหญ่นะครับ คุ้มค่าเลยนะครับ บ้านไหนเนาะมี สมาชิกในบ้านเยอะนะ ผมว่าเอาไปใช้ก็คุ้มนะสำหรับเวลอสนะคันนี้ตัวรองท็อปครับ ห้าเก้าเก้า นะออกมาใหม่ประมาณ แปดแสน กว่านะครับ ตอนนี้เหลือ ห้าเก้าเก้า นะฟรีดาวน์ได้นะผ่อนอยู่ เก้าพัน ไปปลายๆนะสนใจทักเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ครับ ไลน์ครับ at pek หนึ่งห้าสอง ครับ มาดู CRV สาม คันนี้กันบ้างนะครับมี CRV จอดอยู่ สาม คัน สาม สีครับ สีบรอนซ์สีขาว สีเทาดำนะสามคันเลยนะครับ เดี๋ยวขอเริ่มต้นที่สีขาวดีกว่า คันนี้ราคาถูกนะ สี่ศูนย์เจ็ดห้า ราคามันแค่ เจ็ดเก้าเก้าอะคุณนะครับ ไมล์เจ็ดหมื่นหนึ่งเอง ไมล์น้อยด้วยนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ สองจุดสี่ อี นะ สองจุดสี่ อี ใช่ไหมคันนี้ เดี๋ยวขอเช็คก่อน ใช่ สองจุดสี่ อี นะครับ เป็นตัว minor change ราคา เจ็ดเก้า เจ็ดเก้าเก้า ผ่อน หมื่นสามพัน นิดๆนะครับ หมื่นสามพันสี่ร้อย นะครับ ได้ CRV นะครับ แบบนี้ไปใช้งานต่อครับ SUV ขนาดใหญ่ขับนุ่มๆครับ และเป็นตัว minor change นะ เปลี่ยนลายล้อแบบนี้นะภายในก็หรูคุณ keyless นะครับสองฝั่งเลย push start นะ มีจงมีจอให้นะครับ อ่ารถสวยเลยนะครับ มีเอ่อเขาเรียกว่า Honda Lane Watch เนาะนะมี cruise control ให้คุณครบแล้ว ใครหารถครอบครัวขนาดใหญ่ครับ นั่งสบายขับนุ่มๆ ไปกันทั้งครอบครัวนะครับ แอร์หลังมีให้แล้ว มาจัดคันนี้ได้นะการันตีว่าไม่ผิดหวังครับสำหรับ CRV สีขาวนะครับ มีครบทุกสีนะครับ สีดำก็มีแต่อยู่ที่สุวินทวงศ์สี่สิบหก นะ อันนี้ได้สีขาว นี่ท้ายไฟฟ้านะเบาะหลังพับได้นะ ถ้าคุณจะนั่งห้าที่นั่งคุณก็พับแบบเนี้ย ตรงนี้คุณก็ใส่ของได้เยอะเลยนะใครหาครับ ผมเชื่อว่าเป็นรถในฝันของใครหลาย ๆ คนนะ CRV นะครับ ป้ายแดงออกมาล้านห้านะ ตอนนี้เหลือแค่ เจ็ดเก้าเก้า นะ หายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์รถมันใช้งานแค่ สามสี่ ปีเองนะครับ รถปี ยี่สิบเอ็ด สนใจติดต่อเข้ามา ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ครับ Line add ครับ pek หนึ่งห้าสอง มาดูคันต่อไปดีกว่าสีออกเทาดำคันนี้ห้าคันนี้ราคาอยู่ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ปี ยี่สิบเอ็ด นะหนึ่ง สองจุดสี่ E minor change เหมือนกัน ไมล์อยู่ หนึ่งแสนหนึ่งพัน นะครับ คันนี้ราคาผมว่ามันมันแรงไปนิดนึงนะ ผมว่าถ้าจะเอาสีขาวคุ้มกว่านะปีเดียวกันนะครับ แต่ไมล์น้อยกว่าแต่ราคามันดันถูกกว่า สองหมื่น โลนะก็สีเทาดำมันก็มีแค่คันนี้แหละนะครับ แต่ถ้าใครจะเอาคุ้มนะ ผมว่าเทียบกันน่ะสีขาวคันนี้ราคาจะคุ้มค่า นะครับเงินในกระเป๋าคุณมากกว่านะเอามาดูคันต่อไปสีบลอนด์ครับคันนี้แปดหนึ่งเก้าเหมือนกัน สองจุดสี่ อี เจ็ดที่นั่งเหมือนกันนะครับปียี่สิบเอ็ดเหมือนกันนะไมล์หนึ่งแสนเหมือนกันต้องบอกงี้ครับสีขาวคันเนี้ยผมเรียนตามตรงนะมันเป็นล็อตที่เพิ่งเข้ามา สีเทาดำกับสีบลอนด์เป็นล็อตที่เข้ามาประมาณสองเดือนที่แล้วนะดังนั้นนะครับราคาล็อตล็อตที่เข้ามาใหม่มันต่ำกว่าสามคันนี้ผมแนะนำนะถ้าคุณจะเลือกสักคันนะ สีขาวตรงกลางอะคุ้มนะครับแต่สภาพดีเหมือนกันทุกคันนะ ไม่ตั้งแต่ เจ็ดหมื่น นะจนถึง หนึ่งแสน กับอีกหลักพันนะไม่ข้ามแสนหนึ่งนะครับก็ราคาอยู่เจ็ดเก้าเก้ากับแปดหนึ่งเก้านะครับผ่อนก็อยู่ หนึ่งหมื่นสามพัน กับ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย นะครับใครสนใจนะครับ CRV มาจัดได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์ครับศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่มีจอดที่สุวินทวงศ์อีกประมาณสี่คันนะสต็อกมีประมาณเจ็ดคันหน้าตาแบบเนี้ยแล้วปียี่สิบเอ็ดล้วนๆเลยนะครับเป็นปียี่สิบเอ็ดล้วนๆเลยนะครับเดี๋ยวมีเข้าใหม่ด้วยนะใครรอ CRV ครับเดี๋ยวมีเข้าใหม่อีกสองคันนะทักมาขอดูรูปขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับล่วงหน้าได้ที่ ไลน์ ครับ แอท พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง ครับหรือโทร ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ มามาดู Mobilio กันบ้างนะครับสีบลอนด์คันนี้ตัว อาร์ เอส ครับตัวท็อปของเขาทะเบียนหกสองสามสี่นะครับราคาโคตรถูกเลยคุณ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ปีสิบแปดย้ำนะเป็นปีสิบแปดแต่ราคามันถูกมากครับ นะไมล์แสนสามนะ ปีสิบแปดราคาแค่สามเจ็ดเก้าผ่อนอยู่ หกพัน กว่าบาทอ่ะไม่เกิน หกพันห้าร้อย นะคุณได้เจ็ดที่นั่งนะครับแล้วได้เป็นตัวท็อปครับ อาร์ เอส นะ อาร์ เอส คือตัวท็อปของ Honda คุณดูจอเขาดิเริ่มเทิม นะครับแล้วก็จะมีตัวแอร์ปรับดิจิตอลแล้วนะครับเบาะหนังนะ อ่าใครสนใจมาจัดได้นะครับเจ็ดที่นั่งนะครับคันนี้เจ้าของเดิมน่าจะใส่เบาะหนังเองนะเป็นเจ็ดที่นั่งนะครับราคาถูกนะครับ Mobilio นะครับ สามแสนกว่าบาทอะนะสนใจเอาไปใช้ต่อได้ยาวๆคุ้มๆนะครับเครื่องพันห้าตัวตามเอ่อของ Honda มันไม่จุกจิกเท่าเครื่องตัวใหม่เนาะพันโบเนาะนะครับอ่ะมาดูคันต่อไปคันนี้ครับห้าสองหกสามนะ Mobilio สีขาวอีกหนึ่งคันที่น่าใช้นะครับคันนี้สี่แปดเก้าปียี่สิบไมล์แปดหมื่นนะมันเข้าใจได้ราคาที่มันสูงกว่ามันใหม่กว่าสองปีแล้วไมล์มันน้อยกว่า ห้าหมื่น โลอะนะครับเนี่ยเบาะเดิมๆ อาร์ เอส มันจะเป็นเบาะผ้าแบบนี้คันนั้นเจ้าของเดิมเขาหุ้มเบาะหนังให้นะครับแล้วก็เนี่ยมีจอให้จอเดิมจะเป็นแบบนี้นะ นะครับใครสนใจนะครับ Mobilio นะครับเนี่ยสามแสนกว่าสี่แสนกว่ามีให้นะครับติดต่อกันเข้ามาครับตามเบอร์ติดต่อด้านล่างนะครับเดี๋ยวส่งรายละเอียดให้คุณดูเพิ่มเติมนะครับรถมือสองที่บริษัทเพชรยนต์นะครับมีเยอะเลยนะครับมากกว่าห้าร้อยคันนะครับอันนี้ผมอยู่ที่ เสรีไทยหกสิบแปดครับมีรถมือสองจอดอยู่ประมาณร้อยกว่าคันนะมีร้อยกว่าคันนะครับถ้าคุณอยากไปดูเยอะกว่านี้นะไปที่สุวินทวงศ์สี่สิบหกนะครับสำนักงานใหญ่แห่งใหม่นะครับตรงนั้นนะรถเข้าใหม่ก็ไปลงที่นู่นนะครับแล้วก็สต็อกใหม่ๆอ่ะแน่นอนนะครับราคาอาจจะดีกว่านะไปดูกันนะครับที่สุวินทวงศ์สี่สิบหกได้นะก่อนเข้ามาที่ร้านนะครับทักมาหาผมครับศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ไลน์ แอดครับ พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง เดี๋ยวพาไปดูนะครับนอกจาก เอส ยู วี นะครับที่เอ่อที่เสรีไทยหกสิบแปดเนี่ยมี พี พี วี นะเยอะเลยตามที่บอกนะครับรถใหม่เข้ามามี หนึ่งจุดเก้า Ultimate นะปียี่สิบเอ็ดเงี้ยไม่แบบ เจ็ดแปด หมื่นนะครับ ตัว MU-X เนาะแล้วก็จะมี Fortuner พวกตัว Leader ปี สองสิบสาม อะไรแบบนี้ก็เข้ามานะ มีสีแดงสีขาว สีดำนะครับสีบลอนด์มีเยอะเลยนะมีมีเพียบอะนะต้องบอกงี้นะครับ ใครสนใจรถมือสองสักคันทักกันเข้ามาได้ครับ ก่อนจากกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe จะได้ไม่พลาดครับ อัปเดตรถสวยแบบนี้ที่เพชรยนต์ วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ